อยากกินไส้อั่วย่างทุกท่านเลยครัวรัฐฉานเห็นเขาขนาดนี้ปิ้งไฟหอมๆนะครับผม ดู ผักสดๆ อุ้ย
เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันแหมแล้วนะครับ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม อร่อยมากครับ คุณผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมทุกท่านไหน วันนี้ได้ของอร่อยมา อยากกินไส้อั่วย่างทุกท่านเลย ครัวรัฐฉานเห็นเขากินแล้ว โอ้โห น่าอร่อยมากครับทุกท่านเลย ครัวรัฐฉานก็เลยไปจัดมาหนึ่งแพ็คครับทุกท่าน อันนี้ไส้อั่วสมุนไพรนะครับเนาะ วันนี้ครัวรัฐฉานก็จะย่างไฟหอมๆ เอาปิ้งไฟหอม โอ้ ยุงอย่างเยอะขนาดนี้ ปิ้งไฟหอมๆนะครับผม แล้วก็กินกับผักสดๆหน้าบ้านครัวรัฐฉานนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเรามาเสียบไม้ก่อน ไม่รู้ว่ามีไม้เสียบไหมเนี่ย มาทุกท่าน นี่ครัวรัฐฉานตั้งเตาถ่านแล้วนะครับผม วันนี้จะย่างหอมหอมตากล้อง ฝนตกเพิ่งหยุดนะทุกท่านไหน แค่อยากกินวันนี้ โอ้โห มันใจมันแค่อยากทุกท่านไหน แค่อยากก็เลยไปจัดมาหนึ่งถุงหนึ่งแพ็คนะครับผม ทอดก็อร่อยนะทุกท่าน แต่ว่าสู้อันนี้ไม่ได้ครับ สู้แบบที่เราย่างไม่ได้ ย่างไฟไม่ได้ ไม้หมดแล้วนะครับผม ดู ย่าง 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 จะได้กินไว น่ากินไหมเอ่ย ครับผม ระหว่างที่ย่างไส้กรอกไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวครัวรัฐฉานไปเก็บผักก่อน เก็บผัก เห็นไหม ผักของครัวรัฐฉานนี่ นี่คือผักกาดหอมนี่มันอร่อยนะทุกท่านนะ ผักสดๆ ต้นเดียวก็พอแล้วนะครับผม น่ากินไหมครับ เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อน ทุกท่าน อุ้ย ตุกกีบไม่นายนะกล้องนะ มันจะสุกแล้วทุกท่านเลย นี่ผัก โอ้ นี่ก็สุกแล้ว อันนี้ก็สุกแล้ว อันนี้ก็สุกแล้วครับผม เอาละ มาชิมนะ เห
มาะเอี้ยมเลยคุณผู้ชม
นี่ เว้ย ร้อนๆ มีผักสดๆ ด้วยนะครับผม มีต้นหอม มีแตงกวาด้วย นี่ แตงกวาก็ครัวรัฐฉานปลูกตรงเจ้าที่ ออกละ วันนี้ได้กินละครับผม เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม ทุกท่าน ไส้กรอกสมุนไพรนี่นะ เขาขายเป็นแพ็คมันครับผม แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วย ย่างก็อร่อย หรือว่าเอาไปนึ่งก็อร่อยนะ แล้วแต่คนชอบนะครับผม ทอดก็อร่อย แต่ถ้าอยากให้อร่อยอ่ะ มันต้องย่างไฟแบบนี้แหละ มันหอม มันมีกลิ่นอายธรรมชาติ อายถ่าน อายไฟนี่แหละครับเนาะ อร่อยมากครับทุกท่านเลย มา เพราะฉันไม่อยากจะพูดเยอะแล้ว หิวข้าวแล้วว่ะ ผักหน้าบ้านนี่ปลอดสารพิษครับผม แล้วก็ อันนี้จะเป็นต้นหอมแขก อร่อยมาก อันนี้เก็บไว้ให้สองคนพี่น้องนะครับผม คนละสามกินแค่นี้แหละ ทุกท่านไหน นี่คนละสาม คนละห้า กล้องกินหกก็แล้ว หก เจ็ด กินต้นหอมนี่แหละก็จะอร่อย เก็บไว้สองคนพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้มานี่แหละครับคุณผู้ชม ฝากชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ